5,000 กว่าบาท ฟรีดาวน์ เฮียยุทธจัดให้เลยนะครับ ผ่อนปีหน้า ใครสนใจทักเข้ามาหายุทธเลยนะครับเฮียยุทธรออยู่นะครับที่ศรีนครินทร์ซอย 47 ครับผม เพื่อนๆครับ นี่คือภายในของรถอะไรเอ่ยเพื่อนๆรู้ไหมครับ เป็นรถ Avanza นะครับ เพื่อนๆครับนั่นคือเบาะหน้าแล้วก็ตัวนี้เป็น air condition หลังนะครับ เพื่อนๆดูนะครับไม่แอร์เป็นแอร์ตอน 2 นะครับ ที่ทำให้ condition แอร์ความเย็น มันมีไปทั่วด้านหลังเลยนะครับ แล้วก็เบาะเป็น 3 ตอนนะครับ เบาะตอนหน้าตอนกลางตอนหลัง พับได้แบบนี้เลย แล้วก็สามารถเก็บของใส่ของได้เยอะนะครับ แล้วก็นั่งคนได้ถึง 7 คน ถ้าเด็กได้เป็น 10 คนเลยนะครับ เนี่ยฮะภายในจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็รถ บอกเพื่อนๆไว้นิดนึงว่าผ่อนอยู่แค่ 5,000 กว่าบาท ครับ เป็นเครื่องยนต์1,500นะครับ ลูกค้าตัวนี้เป็นตัวท็อป 1.5S นะครับ ตัวนี้มีแม็กพร้อมแล้วนะครับ แล้วก็เป็นรถ 5 ประตู ภายในก็เป็นเกียร์ออโต้ พวงมาลัย power airbag ABS เป็นรถที่ไม่ธรรมดานะครับ ผ่อนเบาๆ